Club Friday Show.
ขอจับมือ
คือขอจับมือ
จับมือในที่สาธารณชน
เห็นไหม
<laughs>
ไม่ชินครับ
จับมือในที่สาธารณชนเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะก็คือตั้งแต่ตอนแรกที่เราคบกันก็คือเราจะแสดงความรักไม่ได้เลยห้ามจับมือห้ามนั่งข้างกัน
ค่ะ
ห้ามขึ้นรถด้วยกันกว่าจะขึ้นรถได้ต้องเดินไปอย่างต่ำ400 เมตรค่ะ
อื
ให้พ้น
ใช่ให้พ้นสายตา
ม
สายตา
คนใช่ค่ะห้ามทำแบบเบสิกที่ทุกคนทำกันทุกอย่างคือพวกเราก็ห้ามเพื่อให้แบบความฝันของเราเป็นจริงเราก็แบบต่างอดทนซึ่งกันและกันแล้วมันก็ตอบได้เต็มปากว่ามันไม่สายที่จะรักกันจริงๆค่ะ
เข้าเพลงคะเนี่ย
เพลงมาเลยอ่
เข้าเพลงแล้ว
อดทนเก็บความ
ะ
ตอนนั้นจูเนียร์ขอจับมือตอนนั้นคือหลังจากที่แข่งขันเสร็จก็ไปเดินเล่นกันเหรอคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็ยังไม่ชินเลยค่ะทุกวันนี้
แล้วหนูให้จับป่ะ
ยังไม่ให้จับเลยค่ะวันนี้ก็ยังไม่ให้จับ
เอ้า
เอ้ย กลายว่าเขิน
ยังเขินอยู่อีก
ไม่มันไม่ชินจริงๆค่ะเวลาแบบคนเห็นเราจับมืออะไรแบบนั้น
อืม
ทุกวันนี้เขายังไม่ยอมให้เดินจูงมือเลยเหรอ
ครับ
ในที่สาธารณะเหรอ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันไหนลองแบมือไปสิ
อันนั้น
ไหนลองวางมือลงมาสิ
จะได้รู้ว่า จับมือครั้งแรกที่ Club Friday Show เป็นคู่ที่น่ารักและต่อสู้ฝ่าฟันกันมาเยอะมากแต่จริงๆแล้ว9 ปีที่ผ่านมาก็ทะเลาะกันเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะ
เรื่องที่สองคนทะเลาะกันได้มากที่สุดคือเรื่องอะไรคะ
ถ่ายรูป
ฮะ
ผู้ชายอะค่ะพี่มันชอบถ่ายแบบติดติดติดเสร็จแล้ว
อ้าวแล้วหนูไม่ชอบรูปนั้นเหรอ
แล้วไง ใช่ค่ะหนูต้องการหลายมุม หลายรูป
คือเหมือนแบบว่าดีผมถ่ายมาผมก็ว่าดีแล้วครับดีเอ้าสวยแล้วสวยแล้วอะไรอย่างนี้แต่เขาบอกว่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงแล้วพอถ่ายมาอีกปุ๊บ โอ้มันดีแล้วแต่อีกนิดนึงขออีกนิดนึงแล้วเขาก็จะแบบหงุดหงิด
เหมือนกับไม่น่าจะซีเรียสกันแล้วไงคะ
แล้วไงแล้วทะเลาะกันจริงจัง
เป็นจริงจังทุกเรื่องค่ะเราทำอะไรจริงจัง ก็แบบ
แต่จริงจังจนขนาดทะเลาะกันร้องไห้ได้เลยอย่างนี้เลยเหรอ
งอนที่แบบทำไมหมูไม่ถ่ายรูปให้เขาเขาไม่มีรูปเลย
ไม่มีอะไรถ่ายเป็นร้อยกว่ารูปแล้ว
แต่จริงๆก็เป็นร้อยรูปแล้วค่ะ
แต่เทคนิคการง้อก็เปรี้ยวนะ
เขาบอกว่ามีประโยคทองที่ใช้เมื่อไหร่เขาก็หายโกรธทุกที
พอเวลาแบบเหมือนเขาร้องไห้อย่างเงี้ยครับเขาผมบอก acting นะ ดาราช่องสามข้างขาดอยู่นะ
แต่ถ้ามาอยู่ตรงนี้ต้องพูดว่าดาราช่องวันนะจ๊ะ
ช่องวันผิดไม่ทำการบ้านไม่ทำการบ้าน
เอาผิดเอาใหม่เอาใหม่ขออีกที
ไม่แล้วก็แปลกมากตรงที่น้องเทนนิสเจอประโยคนี้ที่ไรก็หายงอนทุกที
ก็คือนางจะมาพร้อมกับโทรศัพท์ค่ะนี่นะครับผมเป็นผู้กำกับครับผมมาแล้วครับดาราช่องสามกำลังขาแล้วครับแล้วหนูก็ ทำอะไรแล้วหนูก็ขำ
แล้วก็ขำครับ
เอององ่ายดีเนาะ
งอง่ายดีแล้วก็เป็นมุกเดิมได้ด้วยแล้วก็สำเร็จด้วยแสดงว่าความฝัน
แพ้กล้อง
เอาเป็นแพ้กล้อง แล้ว
กดอยู่ยกกล้องก็โพสต์เนี่ย
เดี๋ยวกล้องก็ยิ้มเลย
เวลาที่เราเปิดตัวแฟนอย่างเป็นทางการและคุณพ่อว่ายังไงบ้างคะ
พ่อก็รู้อยู่แล้วค่ะรู้ตั้งแต่แรกๆที่เราคบกันอยู่แล้วค่ะไว้ใจจูเนียร์มากๆค่ะให้แบบคอยรับส่งมาส่งที่บ้านเวลาพ่อแบบไม่ได้ขับรถไปรับพ่อก็ให้จูเนียร์มาส่ง
มี plan อะไรในอนาคตบ้างยังคะ
<laughs>
โอ้โห
แรงมาก
นักเทควันโดเขาแรงเยอะขนาดนี้นี่เอง
อ๋อจริงๆคือ ไอเราพูดโอเค
ใช่
ทุ่งแรงมากลูก
ไม่รู้เลย
ดีนะที่เขาเป็นนักกีฬาทีมชาติอะถ้าเป็นอันภูวนาถนี่คือตาย <laughs> ตายระหว่างทาง
คือเมื่อกี้ไม่รู้เลยเขาไม่รู้เลยว่าให้เราพูดโอเค
ไม่รู้เหรอสะกิดสะกิดเบาๆ
จริงๆแล้วเราก็คุยกันมานานแล้ว
อืม
ว่าแบบว่าก็อยากจะแต่งงานกันอะไรอย่างนี้แต่ก็
ค่ะค่ะ
ต้องรอก่อน
อืม
อะไร
<laughs>
ขำอะไร
รอเวลาก่อนไงเพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบเพิ่งได้ออกมาจาก สมาคมใช่ไหมครับก็ได้ใช้ชีวิตอะไรมากขึ้นก็
ค่ะ
ดูใจกันไปก่อนครับ
เราอยู่ในแคมป์ทีมชาติเหมือนเราอยู่บ้านหลังใหญ่ๆที่แบบ
อืม
เราไม่ต้องทำอะไรด้วยตัวเองคือแบบกินก็ฟรีนอนก็ฟรีหรือทำอะไรก็ฟรีแต่ว่าพอที่เราเลิกเล่นแล้วมันเหมือนได้ออกมาเติบโตตอนนี้เราก็กำลังแบบเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอยู่ในทุกๆเรื่องเลยนะคะพี่แบบการทำงานทุกๆอย่างการความรักเราก็แบบเพิ่งมีเวลาได้มาสวีทกัน
ใช่ก็ยัง ใช่
อืม
ทั้งที่แบบเราคบกันมา9 ปีแล้วยังไม่เคยเดินจับมือไปข้างนอกเลยพ่อก็บอกว่าให้เรียนรู้กันไป
ค่ะ
แต่จริงๆมันก็จริงนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะว่า ต้องเรียกว่าเติบโตอยู่ในบ้านหลังนั้นมาตั้งแต่แบบ12
ใช่ใช่
13อะใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่
ตอนนี้ธุรกิจที่จะเปิดก็คือเป็นโรงเรียนสอนเทควันโด
tie-in เลย
ใช่ครับ
เปิดไป2 สาขาค่ะก็คือมี
อ่ะให้โปรโมทให้โปรโมทแล้ว
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ก็มี2 สาขาค่ะที่ Little Walk กรุงเทพกีฬาแล้วก็แจ๊สกรีนประเวศค่ะเป็นยิมเทควันโดของพวกเราเองค่ะเพราะว่าตอนนี้เรา
อืม
retire เลิกเล่นแล้วค่ะอยากจะส่งต่อให้กับเด็กๆความฝันเราก็แบบอยากจะสร้างเด็กๆที่เป็นทีมชาติจากฝีมือพวกเรา
ค่ะ หลังจากการออกมาจากสมาคมแล้วอะค่ะหนูว่าปรับตัวเรื่องไหนยากสุด
หนูตื่นเต้นกับทุกๆเรื่องมากกับการได้ออกไปกินข้าวตอนกลางคืน <laughs> ได้กินมาม่าได้กินอาหารที่แบบหนูเคยอยากจะกินแล้วกินไม่ได้ปกติหนูกินเสร็จหนูต้องใส่ชุดลดน้ำหนักไปวิ่งกับจูเนียร์ 6:30 ต้องตื่นไปวิ่งกันแล้วลดน้ำหนักกันอยู่ตลอดเวลาตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบเราได้ทำในสิ่งที่มีความสุขแล้วค่ะมันก็ดีใจมากๆค่ะ
ซึ่งถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องการแข่งอะ
ค่ะ
หุ่นขนาดนี้หนูยังกินอีกเยอะมาก
ใช่ใช่ครั้งหนึ่งเราเคยสัมภาษณ์โค้ชเชโค้ชเชก็ยังบอกเลยว่าตอนที่น้องเข้ามาแรกๆเนี่ยน้องเป็นคนที่ตัวผอมมากๆแล้วตอนนั้นตอนที่มาอยู่กับโค้ชเชโค้ชเชดุมากไหมคะ
ใช่ค่ะ ดุมากค่ะเป็นคนละคนกับที่นั่งอยู่กับพี่เลย
แต่ว่าหนูดูอยู่
แต่ว่าได้ดู
ดู
จริงเหรอดุมากเลยเหรอ
ดุมากค่ะคือรังสีความโหดความเนี้ยบของเขาเนี่ยคือมันแผ่ออกมาทั้งที่เขายังไม่ได้พูดเลยค่ะ
ก็เป็นคนเอาจริงเอาจังมาก
ใช่เอาจริงเอาจังสวิตช์เราต้องเปลี่ยนแบบทุกครั้งที่เราเข้าที่ซ้อมเราจะต้องแบบจริงจังมากๆ
จริงจังใช่
มีอะไรอยากจะบอกกับโค้ชเชไหมคะขนาดวันที่โค้ชเชมาหนูยังดูเลยวันนี้เผื่อโค้ชเชดูอยู่
ตื่นเต้นนะตื่นกลัวเลยนะ
กลัวอีกกลัวกันสองคน
<laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณที่ดูแลเราเหมือนลูกครับผมทุ่มเทให้คนไทยครับอยากให้สู้เพื่อคนไทยครับ <laughs> ตื่นเต้นเลยมาพูดถึงโค้ช
หนูก็อยากขอบคุณโค้ชเชค่ะที่คอยผลักดันหนูแล้วก็วงการเทควันโดไทยจนมา ไกลระดับโลกขนาดนี้ค่ะหนูขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ขอให้โค้ชมีความสุขนะคะพวกเราก็จะคิดถึงโค้ชตลอดไปค่ะแล้วก็ถ้าคิดถึงก็ขออนุญาตเข้าไปหานะคะ
รักนะครับโค้ชเชนิน
รักนะคะ
นี่
ขออภัยไหมคะที่การละครใส่
ขอโทษทีครับ
ขออภัย ขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ เพื่อความเอาตัวรอดค่ะ
วันนี้อยู่ข้างๆกันมาตั้ง9 ปีส่วนหนึ่งของความสำเร็จของน้องเทนนิสก็คือจูเนียร์ มีอะไรอยากบอกกันและกันบ้างคะ
จริงๆเราก็บอกกันทุกวันอยู่แล้ว
อยากฟังด้วยไง <laughs> รายการเราไม่ค่อยอยากรู้อะไรมาก
อะไร
ก็
ถ้าบอกรักก็อยากรู้
รักนะครับ
บ้า
เย้ โอ้โหเวลาเขาเขินนี่แรงมากเลยอะ
เขินแรง
นี่เวลาเขินทีไรมาตลอด
เขินแล้วมือหนักจริงนะ
มือไม้มาตลอดนะครับ
ต้องหลบเก่งด้วยค่ะ
ดีที่เป็นคู่ซ้อมมาก่อนนะ
ออกอาวุธ
ไม่ยัง
ยัง
อ๋อยัง
ขอบคุณจูเนียร์นะที่คอยอยู่ข้างๆค่ะแล้วก็แบบพูดอะไรไว้เขาก็ทำได้อย่างที่เขาพูดจริงๆค่ะก็ขอบคุณแล้วก็อยู่กันอย่างนี้นานๆนะ
เข้าเพลงอีกแล้ว
tie-in เพลงทำไม
อย่างคิดว่าทั้งสองคนก็ได้รับแรงเชียร์ที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
ในทางกลับกันจากคนไทยเยอะแยะมากมายอยากบอกอะไรกับประชาชนคนไทยตอนนี้เขาก็เชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับความรักของเรากันอยู่ด้วย
ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้หนูให้จูเนียร์แล้วก็รวมไปถึงทัพนักกีฬาทีมชาติไทยทุกคนตลอดระยะเวลาการแข่งขันตั้งแต่ตอนเด็กจนถึงแมตช์สุดท้ายของหนูเลยค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ส่งกำลังใจแล้วก็คอยอยู่ข้างๆนะคะก็อยากให้ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ในหนังสือเล่มต่อไปของหนูด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ยังคงเป็นความสุขของพวกเราคนไทยต่อเนื่องกันนะครับแล้วก็ติดตามกันนะครับผมเชื่อว่าหนังสือเล่มต่อไปยังมีอีกหลายเล่มของทั้งสองคนด้วยนะครับรวมถึงใครอยากเรียนเทควันโดตามไปเรียนได้นะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่เป็นคู่ซ้อมให้กันและกันต่อไปและนี่คือแขกรับเชิญของเราวันนี้นะครับน้องเทนนิสแล้วก็น้องจูเนียร์ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณ
สวัสดี
นะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ครับ
คะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยดื่มนมถั่วเหลืองดื่มแลคตาซอยอร่อยคุ้มค่าปาวินวอชพร้อมวินทุกคราบหอมติดผ้านาน30 วันครับสัปดาห์หน้าครับสาวฮอตคนนี้ยืนหนึ่งในวงการมาอย่างยาวนานมากจริงๆครับ3 ปีที่แล้วเธอเคยมานั่งอยู่ที่นี่แล้วพร้อมกับเรื่องดราม่ามากมาย3 ปีที่เธอห่างจากรายการของเราไปดราม่าก็เยอะแยะอีกเช่นกันแต่ครั้งนี้เธอกลับมาอย่างมั่นคงมากขึ้นรวมถึงเรื่องหัวใจและความรักที่พร้อมจะมาเปิดใจแล้วว่าใครคือคนที่นั่งอยู่กลางหัวใจของกระแตแตรบุญยเลียงนะครับติดตามให้ได้นะครับสำหรับ Club Friday Show ทุกวันเสาร์ 11 โมงช่องวันครับขอบคุณพี่อ้อยพี่ฉอดขอบคุณน้องเทนนิสขอบคุณน้องจูเนียร์อีกครั้งนึงด้วยเราทั้ง5คนลาคุณผู้ชมตรงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณจูเนียร์นะที่คอยอยู่ข้างๆเพื่อให้แบบความฝันของเราเป็นจริงเราก็แบบต่างอดทนซึ่งกันและกันแล้วมันก็ตอบได้เต็มปากว่ามันไม่สายที่จะรักกันจริงๆค่ะ
ผมจะไม่ไปไหนครับไม่ว่าจะ มีอะไรหรือว่าเกิดอะไรขึ้นผมก็จะอยู่ข้างๆเขาตลอด
ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรัก คือรัก